อันนี้มันก็จะเป็นการทำปกช่องแบบเสียเวลานิดนึงนะคะ ตรงที่เราไปเอารูปหลายๆรูปมาซ้อนๆกันมาตัดต่อมาอะไรแบบเนี้ย มันจะมีง่ายกว่านี้อีกค่ะ แต่ว่าอย่าลืมนะคะ แบนเนอร์ช่องเป็นภาพโฆษณาช่องค่ะ ทำให้มันได้ดีที่สุดเลยนะคะ ทำให้มันได้ดีที่สุด ทำให้มันได้สวยที่สุด แล้วเราอยาก เปลี่ยนตอนไหนก็คือเมื่อเรามีความรู้เราก็มาเปลี่ยนได้นะคะ ทุกคนไม่ต้องไปซีเรียส ทำให้มันสวยไปก่อนค่ะ ส่วน ปกที่วันทำให้นะคะ วันขอบอกว่ามันสวยอยู่แล้วทุกคน เราแค่ไปเติมนิดเดียวเหมือนเมื่อกี้เห็นไหมคะ เสร็จสมบูรณ์เลย คุณอาคนเลี้ยงหมูโฉมใหม่มาหรือยังคะทุกคน นี่นะคะ ตอนนี้เราก็จะได้ปกสไตล์อาหารแบบนี้ค่ะ เดี๋ยววันเอาขึ้นหน้าจอให้ดูนะคะ เสร็จแล้วเราก็ถ้าสมมุติว่าเราไม่เติมอะไรเลยได้ไหม ไม่เติมข้อความไม่เติมอะไรเราตกแต่งสวยแล้วได้ทุกคน เดี๋ยววันบันทึกรูปที่ไม่ตกแต่งอะไรไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็สมมุติว่าเราจะเติมนิดนึงค่ะ อืม เติมข้อความว่าตะลุยกินเที่ยวทั่วไทย สมมุติว่าเป็นช่องสายกินเที่ยวนะคะ สำหรับการทำปกช่องนะคะ วันว่าตัวหนังสือสีขาวคือโดดเด่นที่สุดแล้วนะคะ เปลี่ยนฟอนต์นิดนึง แล้วก็เติมสัญลักษณ์ YouTube นิดนึงค่ะ การเติมสัญลักษณ์นะคะ จะเป็นการกระตุ้นการย้ำเตือนให้คนเห็นปกช่องเราแล้ว เอ้ย ฉันกดกระดิ่งให้เธอหรือยัง ฉันกดติดตามให้เธอหรือยัง ประมาณนั้นนะคะ แล้ววันจะไปหาปุ่มกดกระดิ่งค่ะ เอาวันนี้ก็ได้นะคะ Subscribe สวยดีค่ะ เนี่ยนะคะ ปกช่องนี้นะคะทุกคน พอเราเอาไปใส่ที่หน้าช่อง YouTube ของเรา จากช่องที่ไม่มีโลโก้เอ่อไม่มีปกช่องเลย ช่องเราจะกลายเป็นช่องที่มีสีสันขึ้นมาเลยค่ะ เข้าไปที่การสร้างแบรนด์นะคะ เข้าไปที่เปลี่ยนปกช่อง YouTube เปลี่ยนตรงนี้นะคะ แล้วมันจะได้ไซส์เป๊ะค่ะ แบบนี้นะคะ มันจะได้ไซส์เป๊ะ ถ้าเรากะพื้นที่ตรงนี้นะคะ เป็น หนึ่ง ส่วน สอง ส่วน และ สาม ส่วน และกะแนวตั้งนะคะ เป็น หนึ่ง ส่วน สอง ส่วน สาม ส่วน สี่ ส่วน และ ห้า ส่วน สิ่งที่เราจะเห็นบนมือถือคือตรงนี้ สิ่งที่เราจะเห็นบนคอมพิวเตอร์คือพื้นที่ทั้งหมดนะคะ กดเสร็จไป แล้วไปดูของจริงนะ อันนี้มันออกมามันจะสวยดูคลาสสิกมากเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ดูค่ะ ช่องเราโฉมใหม่ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ตะลุยกินเที่ยวทั่วไทย ก็จะเป็นแบบนี้ จากโลโก้ที่เราแปะๆตัดๆรูปภาพนะคะ ซึ่งรูปภาพที่อยู่ในโปรแกรม PicsArt ทำได้หมดเลยนะคะ ตอนนี้เราก็จะได้โลโก้ช่อง โล เอ่อ เอ่อ เราจะได้โลโก้ช่อง แล้วเราก็จะได้ปกช่อง นี่คือเทคนิคในการทำง่ายๆนะคะทุกคน ส่วนปกคลิป YouTube เดี๋ยวเรามารู้เรียนรู้พร้อมกันในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้วันหวังว่ากี่คนที่อยู่กับเรา สิบเอ็ด คน ช่องที่ยังไม่มีโลโก้เลย ส่งไปใน inbox ใช่ไหมครู ส่งมาเลยค่ะพี่ตุ้ย ส่งรูปสวยๆมา วันทำให้ทั้งปกช่องและปกคลิปเลยนะคะ ใครเชื่อมือวัน ส่งรูปมาใน inbox วิธีการ inbox หาวันนะคะ เราเข้าไปที่ช่องติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในมือถือหรือในคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วกดคำว่าเกี่ยวกับค่ะ